เมื่อกี้นะผู้ป่วยที่ใส่สายปัสสาวะ
อืมผู้ป่วย อืมจะทำยังไง
ละหมาดได้ไหมเดี๋ยวขอตอบซะก่อนเลยนะ
ครับอืม
ในเรื่องของการละหมาดเนี่ยมันเป็น ฟัรดู
ครับ
สำหรับคนที่เป็นมุสลิมนะ
อืม
แล้วก็คนที่ ยังสติตังยังดีอยู่
ครับ
คือไม่ได้บ้า
อืม
ก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องละหมาด
ครับ
ละหมาดตาม สภาพของตนเองที่มีความสามารถกระทำได้ คือไม่ได้หมายความว่าคนที่เขาไม่มีขาแล้วบอกละหมาดนั้นต้องยืนเอาเขาจะยืนยังไงล่ะเขาไม่มีขา
อืม ครับ ก็ต้องนั่ง
อ่ะปัญหาว่าเขามีขีดความสามารถของเขาได้แค่ไหน คือเอาเอาเอาตามที่ศาสนากำหนดก่อนเป็นประการแรกกำหนดไว้สำหรับคนปกติ
ก็ทำ ครับ อืม
คนปกติทำไงเวลาละหมาดฟัรดูก็ต้องยืน
ก็ยืน ครับ
สำหรับคนที่ขาเจ็บยืนไม่ได้หรือบางคน ก้ม สุญูดไม่ได้มีคือเหตุแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ดูตามสภาพ
ครับ
ของตนเองว่ามีความสามารถที่จะกระทำ
มากน้อยแค่ไหน
สุดๆได้มากน้อยขนาดไหน
ครับ
แต่นี้ในเรื่องของการละหมาดเนี่ย โดยปกติเนี่ยอาจารย์รอชิดีนถ้าคนปกติละหมาดไปฉี่ไปนะได้ไหม
อืมไม่ได้สิอาจารย์
ไม่ได้นั่นคนปกตินะ
ครับ
หรือละหมาดไปผายลมไปได้ไหม
อืมก็ไม่ได้เช่นกัน
ก็ไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าหากว่าคนเป็นโรค
อืม
คนเป็นโรคถ้าที่ว่าละหมาดไปฉี่ไปเนี่ยโดยเฉพาะ คนสูงอายุเพศชาย
ครับ
ที่สูงอายุบางคนเนี่ยบางทีขยับเนี่ยปิดขยับนี่ปิดขยับนี่ปิดบางทีมาเป็นท่อประปาเลย
อืม คือ ฉี่กระปิดกระปรอย
กระปิดกระปอยบางบางครั้งมันไม่ถึงไม่ไม่กระปิดกระปอยแบบไหลโจกเลยไหลโจกถ้าในสภาวะอย่างนี้ถือว่าคนเป็นโรค
มาจริงๆเลยอืม ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนปกติ
อืม
หรือบางคนนี่เขาเขาอะไร เดินปิดเดินปุ๊ดเนี่ยนะเขาผายลมอยู่
อืม
ไม่ไม่ อะไรเป็นโรค
ครับ
คือไม่ปกติ
อืม
ถ้าถ้าโดยปกติเนี่ยละหมาดไปฉี่ไปเสียละหมาดแน่นอน
ครับ
หรือละหมาดไปตดไปเสียละหมาดแน่นอนแต่ในสภาวะของคนไม่ปกติอย่างนี้มันก็ต้อง มีวิธีการจัดการดูแลตัวเอง
ครับ
แล้วก็ยังต้องละหมาดอยู่อ้าวดูแลจัดการตัวเองยังไงเวลาเราอาบน้ำละหมาดสมมติว่าคนที่
อืม
ฉี่ที่ว่าเป็นโรคฉี่
ครับ
ฉี่ไหลเนี่ย
อืม
เวลาเราเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็เอาเอาให้ดีที่สุดจะก้มจะเงยจะทำอะไรด้วยวิธีไหนคิดว่ามันมันสุดแล้วมันหมดแล้วมันไม่มีค้างลำกล้องแล้ว
ให้ให้มันสุด ครับ
ใช่ไหมเอาเสร็จแล้วเราก็เอา เอาผ้าเอาอะไรรองซับซะแล้วก็ไปอาบน้ำละหมาด
ครับ
ไปอาบน้ำละหมาดแล้วก็ไปละหมาด ในขณะที่อัลลอฮฺอักบัรเวลาก้มมันปิดก็ละหมาดไปทั้งปิดนั่นแหละ
อืม ก็ถือว่าเราได้
อ้าวอ้าวแล้วแล้วไม่เสียนะละหมาดเหรอ
อืม
ถ้าเป็นคนปกติเสียนะละหมาด
ครับ
แต่นี่คือ
คนป่วย
สภาวะของคนที่เป็นโรค
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ผู้กลมมัน
คนละอย่างกัน
มันต่างกันอ้าวอย่างในกรณีของคนที่ผายลมไม่ไม่ไม่เป็นเวล่ำเวลาน่ะนะ
อืม ครับ
เวลาก้มเวลาเงยกับ
อืม
แล้วก็เอาเอาอะไรอุดซะจะเป็นสำลีจะเป็นผ้าจะเป็นอะไรต่ออะไรก็
ครับ
แล้วก็อาบน้ำละหมาดแล้วก็ละหมาดได้ตามปกตินี่แหละ
อืม
แต่นี้ในกรณีของคำถามที่ถามเนี่ย ผู้ป่วยที่ต้องใส่สายปัสสาวะ
ครับ
ใช่ไหม
คือสิ
บางคนมีปัสสาวะทางทางหน้าท้อง
ครับ
แล้วก็มีสายห้อยปัสสาวะลงถุง
อืม คือติดตัวไว้ตลอดเลย
อ่าหรือบางคนก็ปัสสาวะทางทาง อวัยวะ
ครับคือสวน
อ่า
สวนอวัยวะเพศ
อ่านั่นแหละแล้วก็มันก็ก็ไหลตลอดเวลา
อืม ครับ
คือแล้วจะทำยังไง
อืม
ถามว่ายังต้องละหมาดอยู่ไหมยังต้องละหมาดอยู่
ต้องละหมาดอยู่
อ่าแล้วจะอาบน้ำละหมาดยังไงก็อาบน้ำละหมาดเหมือนคนปกติแล้วก็ละหมาด เหมือนคนปกตินั่นแหละส่วนไอ้ที่มันไหลออกมามันไหลออกมานั่นคือมันสภาวะของคนคนป่วยเราก็
ครับ อืม
ทำละหมาดเท่าที่เรามีความสามารถที่ จะกระทำได้
ครับผมก็คือยังไงก็ต้องละหมาด
อืม อย่าอย่า อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
ครับผม
ถ้าเราสติสตางค์ยังดีอยู่นะ
ครับ
แต่ว่านะฮะในกรณีของคนแก่ ของคนแก่เราเห็นคนแก่คนหนึ่งลูกหลานดุ
อืม
คนแก่ที่อยู่ในอาการหลงแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็บอกว่าปล่อยแกไปเถอะ อืมก็เพราะว่าแกละหมาดแกก็ละหมาดอยู่นั่นแหละ
ครับ
ละหมาดเดี๋ยวหันจะหันไปเดี๋ยวแกก็ละหมาดหันไปหันมาเดี๋ยวแกก็แกก็ละหมาด
อืมคือหลงลืม
เออหลงละหลงละแกละหมาดแล้วกูยังไม่ได้ละหมาดกินข้าวแล้วกูยังไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยแกก็อืม
ครับ อืม
ทีเราก็ต้องปล่อยปล่อย
ครับ
จะไปดุไปดู
อืมก็คือหน้าที่ลูกหลาน
คนคนแก่ที่หลงลืมเนี่ยน่า
บางทีลูกหลานไปหัวเราะเยาะกระโตะกะกีอย่างนี้อีกอืมก็
อืม
ทำดีกับเขาให้มากลงไป
คือถ้าในสภาวะที่สมองสติปัญญาฟั่นเฟือนหลงลืมแล้วอันนี้อันนี้มันมันไม่ไม่ต้องไปกังวลกับเขาแล้วนะ
ครับ
แต่ถ้ายังสมองสติปัญญายังรับรู้ยังดีอยู่เนี่ยฟัดดูละหมาดยังมี
ครับ
ทำเท่าที่ ทำเท่าสุดความสามารถเท่าที่เรามีความสามารถยืนไม่ได้นั่งนั่งไม่ได้นอน
อืม ครับ อืม
นอนไม่ได้ไปกูโบ
ไปโคโบอืม
บางคนบอกยืนไม่ได้นั่งนั่งไม่ได้นอนนอนไม่ได้กระลิบตาเอาแล้วก็เอกกระลิบตามอยู่ในท่าไหน
ก็ฐานนอนนั่นแหละ
มันต้องมีสักท่าหนึ่งนะไม่ใช่ตีลังกาอยู่กลางอากาศแล้วกระลิบตาละหมาดก็ไม่ใช่นะ
ครับ อืม ครับ
เราดูความสามารถของเราแค่ไหนเราก็ทำไปซะ
ครับผมทำดุลิลละ
ครับ